สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะขอพูดถึงท่ายืนสมาธิพื้นฐานทั้งหมด สาม ท่านะครับ In this video, I'd like to talk about basic um, standing meditation pose, which uh, there are three poses. First one is um, the most basic one is called the bear, starting from uh, one shoulder apart. ท่าแรกเป็นท่าที่เบสิกที่สุดนะครับ หรือเรียกว่าท่าท่าหมีนะครับ โดยเรายืนยืนเท้าห่างกันประมาณ หนึ่ง ช่วงไหล่นะครับ จากนั้นก็ทิ้ง จากนั้นก็ปล่อยให้น้ำหนักตัวจมลงนะครับ น้ำหนักตัวจมลงทิ้งไหล่ แล้วก็แขนข้อข้อศอกพองออกนะครับ So you melt your weight down, you sink down your weight and you inflate your elbows out. The most important point of this stand is that you suspend from your rear crown. This is your crown. Most uh, most of the time it's the center of your of your skull. But in Chinese martial art, the, the, the more the more important point is the the rear crown, which is slightly backward, which is basically the extension of your spine out into the sky. ส่วนส่วนที่เป็นเป็นเป็นข้างหลังกระหม่อมนะครับ จะเป็นส่วนที่ที่สำคัญกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ยื่นออกจากต่อมาจากกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็ขึ้นมากระดูกท้ายท้ายทอยจุดจุดนี้นะครับ แล้วเราแล้วเราแขวนจุดนี้ขึ้นไป เพราะฉะนั้นคางเราจะลงมานิดหนึ่ง So your chin will be slightly down, your eyes will be looking down around thirty degree. ตาตาตาจะมองลงมาต่ำต่ำลงมาประมาณสาม สามสิบองศานะครับ So this is the only point that you suspend, and the rest from there just melts down. อันนี้เป็นส่วนเดียวของร่างกายนะครับ ที่เราจะต้องแขวนไว้ตลอด เพราะเราต้องการแขวนให้กระดูกสันหลังมันมันถูกดึงลงลงมานะครับ แล้วก็จากจุดนั้นลงมาทั้งทั้งหมดเนี่ยปล่อยให้มันละลายลงไป ทิ้งน้ำหนักตัว ทิ้งน้ำหนักทุกสิ่งทุกอย่างลงไปนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่หลังหลังกะโหลกลงมาท้ายทอย กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อไหล่ทุกอย่างปล่อยให้มันละลายลงนะครับ So we melt everything down, we sink everything down from here, especially your tailbone, just drop down straight. โดยเฉพาะกระดูกก้นกบนะครับ เราก็ทิ้งลงมาตรงๆ So the purpose of this uh, standing meditation is to shut down your muscle system and let your facial uh, your fascial web to hold your body up. จุดประสงค์ของการยืนสมาธินะครับก็คือเราต้องการจะปิดการทำงานของกล้ามเนื้อครับ แล้วให้ระบบโครงข่ายเนื้อเยื่อหรือว่าโครงข่าย fascia แล้วก็เส้นเอ็นนะครับ เป็นตัวที่รักษาให้ร่างกายยืนอยู่ได้นะครับ เป็นการฝึกสมองให้ให้ให้ใช้ระบบเนื้อเยื่อแทนระบบกล้ามเนื้อนะครับ It's a training exercise for your brain to use to learn to use the um, the fascial web instead of your muscle to hold to hold your, your structure out.
Now we're talking about the, uh, the tailbone. The tailbone, obviously you, you don't want to stick out to the back like this. And some people tell you to, to tuck your tailbone in, which uh, at first it might sound uh, reasonable because you're stretching the, the spine. But um, the downside is that you, you start to, to lock your, your quad, which obviously not is not something you, you want because you want to relax uh, every part of your body as much as possible. ตำแหน่งที่สำคัญของกระดูกของกระดูกก้นกบนะครับคือแน่นอนเราเราไม่ต้องการจะจะจะทิ้งไปข้างหลังแบบนี้นะครับ แต่บางคนเขาบอกว่าให้งัดขึ้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะฟังดูมีมีเหตุผลเพราะว่ามันเป็นการยืดกระดูกสันหลัง แต่ว่ามันจะทำให้ให้กล้ามเนื้อส่วนส่วนขามันเกร็งโดยไม่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทิ้งลงตรงๆเฉยๆนะแต่ว่าพอเราทิ้งลงตรงๆเฉยๆเนี่ยเรามันมันก็จะมีตำแหน่งที่ขยับได้นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเราหากเราไม่แน่ใจว่ามันควรจะอยู่ตำแหน่งไหนกันแน่เนี่ย ก็จะใช้ผมจะใช้น้ำหนัก kettlebell นี่นะครับ ซึ่งอันนี้ประมาณหกเอ่อสิบหกกิโลสิบหกกิโลสองข้างกับสามสองกิโลก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวผมครับ เราถือน้ำหนักตัวแล้วก็ยืนท่ายืนท่าหมี แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลง จากนั้นเราก็เราก็ขยับขยับกระดูกก้นกบไปหน้าไปหลัง ไปหน้าไปหลังนะจนจนเจอตำแหน่งที่รู้สึกว่ามันแข็งแรงที่สุด So you move your your weight, you move your tailbone backward and forward to find the strongest point. Once you find it, the most stable and the strongest point, that's the position of where your tailbone should be. นั่นคือตำแหน่งที่กระดูกก้นกบควรจะเป็นนะครับ Thanks to uh, Sifu Mark Rasmus for recommended this uh, method. So for me, I'm using thirty-two kilos in total, about half of my weight, which uh, seems to be the, the minimum weight for you to be able to feel uh, the strength of your lower back. น้ำหนักครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวเนี่ยจะเป็นจะเหมือนเป็นน้ำหนักที่น้อยที่สุดที่ที่ที่จะช่วยให้เรารู้สึกถึงถึงโครงสร้างร่างกายเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะแนะนำเริ่มตรงที่ตรงนั้น แล้วก็สามารถขยับขึ้นไปได้ถึงประมาณ หนึ่ง เท่าตัวของน้ำหนักตัวนะ So you can you can step up to about uh, double your your body weight. Once you find that position, what uh, your strongest position of your tailbone, just remember that, and then you stand from there. เราก็จำตำแหน่งของกระดูกก้นกบที่แข็งแรงที่สุดของร่างกายไว้แล้วเราก็ยืนที่ตำแหน่งนั้นนะแล้วคลายกล้ามเนื้อ โดยที่น้ำหนักเวลาเรายืนเนี่ยเราจะไม่ยืนบนส้นเท้านะครับเด็ดขาดนะน้ำหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่จมูกเท้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ส้นเท้าแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะ So most of your weight is in the front, not in the back.
It's around seventy percent on the ball of the foot and only thirty percent on the heels. The reason being that we don't, if you stand on your heel, you will have the the, the body will will just learn to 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 stack the the uh, the bone of its spine, which is not good. So if you weight slightly forward, you'll be able to drop your tailbone more and your spine will be lengthened. สาเหตุที่ที่เราไม่ยืนบนส้นเท้าเพราะว่าเวลาเรายืนบนส้นเท้าปุ๊บเนี่ยกระดูกสันหลังเราจะเราเราจะเริ่มกดทับนะครับ ถ้าเราเอาน้ำหนักตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยเนี่ยเราจะเราจะทิ้งกระดูกก้นกบได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะแขวนศีรษะได้ง่ายขึ้นครับ นี่คือท่าแรกท่าหมีหรือว่า the bear is the first position is called the bear. So we hold this position starting from one minute. Once you are comfortable with that, you can increase it to two minutes, three minutes, up to five minutes. เราเริ่มจากยืนท่านี้เริ่มเริ่มที่หนึ่งนาทีก่อนก็ได้นะครับแล้วพอพอเริ่มทำได้ปุ๊บก็ขยับไปเป็นสองนาทีสามนาทีจนถึงห้านาที จากนั้นท่าที่สองนะครับเราหายใจเข้านะครับ แล้วก็ปล่อยให้แขนมันลอยขึ้นมาเหมือนเราเติมอากาศเข้าไปที่แขนนะครับ เติมอากาศเข้าไป ปล่อยให้แขนมันลอยขึ้นครับ The second pose, we inhale and we inflate the arms and let it float to the front of your face. It's called hugging the tree หรือท่ากอดต้นไม้นะครับท่าท่าที่สอง Basically, your your lower part is exactly the same, maybe slightly lower. You just uh, let the arm float, your elbow drops, and the hand the hands slightly below your face, the thumb is about your your nose height. นิ้วโป้งอยู่ที่ประมาณระดับปลายจมูกนะครับ ข้อศอกข้อศอกทิ้งลงนะครับ So you hang everything down. The only thing being suspended is the rear crown. เป็นส่วนเดียวที่เราแขวนไว้อยู่นะครับ ก็คือด้านหลังด้านหลังกระกระหม่อมนะครับ เป็นส่วนเดียวที่ที่แขวนและส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราเราเราห้อยมันลงมาทั้งหมด ทิ้งลงมาลงมาทั้งหมดนะครับ เพราะเราต้องการปิดการทำงานของกล้ามเนื้อ แล้วก็ใช้ให้ร่างกายฝึกร่างกายให้ใช้โครงข่ายเนื้อเยื่อในในการรักษาโครงสร้างร่างร่างกายไว้ So we train the brain to use the fascial web by shutting down the muscle. So you need to relax. So in each of these standing position pose, you scan your entire body for any tense spot, any tension. Once you find it, just release them. ในการยืนสมาธินะครับเรา เราค่อยๆสแกนร่างกายไปนะครับ ว่าเราเจอส่วนไหนที่มันเกร็ง พอเกร็งปุ๊บเนี่ยเราก็คลายมันออกซะคลายมันออกนะครับเป็นการใช้สมาธิแบบหนึ่ง เราก็ยืนเหมือนกันนะครับ เริ่มแต่หนึ่งนาทีสองนาทีขยับขึ้นไปถึงห้านาทีนะครับ แขวนแขวนแขวนกล้ามเนื้อลงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ให้สมองเรียนรู้ที่จะใช้โครงสร้างเนื้อเยื่อในการรักษาโครงสร้างร่างกายไว้นะครับ So we train your brain. You train the brain not to use the muscle, but use the um, the fascial web instead, which is the connective part throughout your body, which gonna result in a stronger power afterward. การที่เราใช้โครงข่ายเนื้อเยื่อเพราะมันเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกันทางร่างกายนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ใช้แรงหรือว่าจิ้นจากจากโครงสร้างโครงข่ายเนื้อเยื่อเนี่ยจะจะเป็นแรงที่ที่มากกว่าการใช้กล้ามเนื้อนะครับ นั่นคือท่าที่สอง จากนั้นท่าท่าที่สามนะครับเราก็ทิ้งแขนลงเหมือนใบไม้ร่วงนะครับ ปล่อยให้มันลงมาเหมือนใบไม้ร่วง จากนั้นก็เอาส้นเท้าเข้ามา ขยับส้นเท้าเข้ามา The third position, you let your, your arms down like falling leaves. Then you, you uh, bring your heels together and sink down your weight, holding the Chinese bun as the first position, and drop everything down. Again, suspend the crown, drop your tailbone, drop your shoulder, and everything melts down. Your weight slightly forward. เหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เราไม่ยืนบนส้นเท้า แขวนหลังกระหม่อมไว้ แล้วก็ทุกอย่างที่ลงมาจากข้างล่างจากจากข้างบนละลายลงไปหมดนะครับ ปล่อยให้หายใจตามปกติ แล้วก็สแกนดูส่วนของร่างกาย โดยเฉพาะท่านี้นะครับ หลังล่างจะเป็นส่วนที่เกร็งเป็นพิเศษ เพราะนั้นเราเราต้องคลายมันออกนะครับ So especially your your your, your lower back in this position will will be tense uh, more than other poses. So just be aware of that and release it out with your mind, with your intention. Just relax it out. The only point you need uh, suspend this is the rear crown. Everything below that, just let it melt to the ground. Keep scanning your body. Hold this position starting from one minute, two minutes, up to five minutes. เหมือนเดิมนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่งนาที สองนาที ขยับไปจนห้านาที นั่นคือท่าที่สาม uh, your chest is slightly hollow, not not coming up like proud chest like this. หน้าอกไม่ยื่นขึ้นนะครับ เราเราปล่อยให้มันจมลงเล็กน้อยนะครับ จมลงเล็กน้อย แล้วกล้ามเนื้อมันจะได้ไม่ไม่ไม่เกร็งนะครับ เหมือนกับว่าเรามีมีลูกบอลอยู่ แล้วเราก็ห่อลูกบอลไว้เล็กน้อย โดยโดยที่เราไม่ต้องไปไปจงใจห่อมันเยอะขนาดนี้ พอเราถ้าเราจงใจห่อมันเยอะปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อหลังมันก็จะเริ่มเกร็งแล้ว ลงมาเล็กน้อยนะครับ So you, we, we don't actively hollow the chest like this. We do that passively by letting it going in and your weight down. Suspend the crown, your chin slightly down. ค่อยๆลงแบบนี้นะครับ So that's the, the third pose. นั่นคือท่าท่าที่สาม That's a and that's it for the basic uh, standing meditation of the three poses. There will be more advanced uh, standing meditation poses in future videos. อันนั้นเป็นท่ายืนสมาธิพื้นฐาน สาม ท่านะครับเพราะเรายืนบนบนสองเท้า ยังมีอีก สอง ท่าที่ที่ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าจะเป็นท่าที่ยืนขาเดียวนะครับ ซึ่งจะอยู่ในวิดีโอในในอนาคตนะครับ uh, so in revision, starting with the bear. ทบทวนอีกทีนะครับท่าท่าแรกคือคือท่าหมีเรายืนความกว้างหนึ่งช่วงไหล่แล้วก็ปล่อยน้ำหนักตัวจมลง น้ำหนักตัวไปด้านหน้านะครับ Most of your weight in the front, everything melts down, suspend the crown. แขวนก็แขวนหลังกระหม่อมไว้นะครับ กระดูกก้นกบทิ้งลงตรงๆ ตำแหน่งจากจากการที่เรารู้สึกได้ตอนที่เราถือถือน้ำหนักนะครับ So you drop your tailbone straight down. Keep the position starting from one minute. เริ่มจากหนึ่งนาทีก่อนนะครับ Then inhale, let your arm float to the second position, hugging the tree. ท่าที่สองเราหายใจเข้าแล้วปล่อยให้แขนมันลอยขึ้นมานะครับ ทิ้งน้ำหนักทุกอย่างลงนะครับ ทุกอย่างข้อข้อศอก แล้วก็รักษาท่านี้ไว้เริ่มจาก หนึ่ง นาที สอง นาที จนถึง ห้า นาทีนะ So hold the position starting from one minute up to five minutes. Then the third position, just let the arm fall like leaves. เหมือนปล่อยให้แขนร่วงเหมือนเหมือนใบไม้นะครับ เอาส้นเท้าเข้ามา bring your bring your heels in and sink down. Hollow chest, elbows out slightly. ส้นเท้าเข้ามานะครับ หน้าอกไม่ปล่อยให้หน้าอกจมเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แขนให้ให้ข้อศอกพองออก แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลง น้ำหนักตัวอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ส้นเท้าน้ำหนักรับน้ำหนักตัวแค่เล็กน้อยพอ ถ้ารับน้ำหนักตัวเราไปด้านหน้ามากเกินไป ขาเราก็จะเกร็งเกินความจำเป็นนะครับ So if you put like too much weight on the on the ball of the foot, your feet will start to to shake and you will you'll be using too much uh, muscle. So it needs to to have slightly um, weight in the back, in in the heel. So hold this position uh, starting from one minute up to five minutes เหมือนเดิมนะครับ ท่านี้ก็ค้างไว้เริ่มจากหนึ่งนาทีจนถึง ห้า นาที ให้สังเกตหลังล่างนะครับ โดยโดยเฉพาะท่านี้ความความยากจะอยู่ที่การการคลายหลังล่าง ใช้จิตกำหนดนะครับในการคลาย So use your intention to release the, the, the lower back from here and everything melts down. Keep normal breathing หายใจตามปกตินะครับ จากนั้นพอเสร็จแล้วก็ค่อยๆยืนขึ้น So after you done, just slowly coming up. When when, when you come up, don't use your legs, okay? เอ่อเวลาเรายืนขึ้นนะครับ เราไม่ได้ใช้เท้านะเราไม่ได้ใช้ขานะครับ เราเราใช้การคิดซะว่าเหมือนเหมือนด้านหลังกลางกระหม่อมนะครับ เราถูกดึงขึ้นไป มีเชือกบางๆครับ มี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 เส้นด้ายบางๆ จากกลางจากหลังหลังกระหม่อม ถูกดึงเราขึ้นไป So you imagine that if there is a, a fine thread pulling you up from the rear crown to straight up position. Once again, after you're done with this, <coughs> imagine you have a fine thread pulling you up from the rear crown, pulling you up. Everything still melts. ทุกสิ่งทุกอย่างยังยังยังคงจมลงอยู่นะครับ มีแค่มีแค่เส้นด้ายเท่านั้นที่ดึงเราขึ้นมา เส้นด้ายเท่านั้นที่ดึงเราขึ้นมาครับ So that's it for the basic um, standing meditation pose. นั่นคือท่ายืนสมาธิพื้นฐาน สามท่านะครับ ไปลองฝึกกันดู พบกันใหม่ในในวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ